ที่วีแลนด์ห้างทวีกิจ ตามมาด้วยชุดเครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นมีดกระบวยทัพพีช้อนตะเกียบถ้วยจานชามถ้วยใส่อาหารกล่องอาหารปืนยิงแก๊สทุกอย่างราคาเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับนะหลังจากที่ ไลฟ์สดของเล่นที่แผนกวีแลนด์ ห้างทวีกิจที่ผมทำงานอยู่
และยังมีชุดเครื่องครัวหนึ่งร้อยบาทมีทั้งหม้อสแตนเลสปิ่นโตสามชั้นสี่ชั้นหม้อแกงหม้อหุงหิ้วหม้อนึ่งหม้อหุงต้มหม้อไฟหม้อซึ้งและอีกมากมายในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองที่วีแลนด์ห้างทวีกิจ
นะก็ ใช้ช่วงเวลาที่พักก่อนที่จะไลฟ์สดช่วงต่อไปเนี่ย มาทักทายคุณผู้ชมตามติดชีวิตเรานะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ตั้งแต่เช้าก็จะ มีเรื่องเกี่ยวกับ งานเติมของเตรียมเพราะว่าเราจะ
นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ไอทีต่างๆมากมายมาให้เลือกซื้อเลือกหาไม่ว่าจะเป็นหูฟังหลากชนิดหลายรูปแบบสายชาร์จโทรศัพท์แบบต่างๆเคสโทรศัพท์สายเคเบิลสายชาร์จโทรศัพท์ไลโฟนราคาเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เริ่มรายการใหม่พรุ่งนี้วันแรกนะครับปรากฏการณ์ลดค่าครองชีพครั้งยิ่งใหญ่ ชื่อรายการสั้นๆคือลดร้อนแรงนะครับพรุ่งนี้เราก็มาเตรียม เตรียมสินค้าเตรียมอะไรจัดรายการทั้งก็แจกใบปลิวทั้งรถแห่ แล้วก็เตรียมกันหมดเลยนะครับแล้วก็สปอตโฆษณาก็เปิดให้คุณลูกค้าได้ยินก่อนหนึ่งวัน
และยังมีดอกไม้ประดิษฐ์นานาชนิดต้นไม้ประดิษฐ์หลากชนิดใบไม้ดอกไม้ผลไม้ที่เป็นเครืออีกมากมายทั้งดอกไม้สีสันสวยงามทุกช่อราคาเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาท
สองวันมั้งเปิดเมื่อวาน วันนี้วันที่สองนะครับเริ่มรายการวัน วันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีพื้นที่หลายๆพื้นที่ก็เตรียมของจัดรายการกันมันจะเป็นโปรหนึ่งโปรสองโปรสาม Event Hall ประมาณนี้ก็มีอะไรมา
กระถางดอกไม้คลาสสิกหลากหลายรูปแบบที่วีแลนด์ห้างทวีกิจ ยังมีกลุ่มสินค้าคลาสสิกรูปของ
จัดรายการเยอะแยะเลยนะครับก็ตามติดชีวิตเราก็อยู่ประมาณนี้หลังจากนั้นผมก็จะมา
ราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเช่นเดียวกันอาทิเช่นแก้วน้ำพลาสติกกระบอกน้ำที่คว่ำจานตะกร้าใส่ของที่ใส่ของกล่องใส่ขนมกล่องทิชชู่กระปุกใส่ของต่างๆปิ่นโตคลาสสิกทำสินถาดพลาสติกไม้แขวนเสื้อที่หนีบผ้าก็มีให้เลือกกันอย่างมากมายยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ไลฟ์สดประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แผนกวีแลนแล้วก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปที่ แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าจะแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะจัดรายการวันพรุ่งนี้ นะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาในช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เห็นไหมคุณลูกค้าที่บางทีเขาเขาเขาอยู่ทางบ้านเนาะช่วงนี้เขาก็จะดูไลฟ์สด
พลาดไม่ได้กับความคุ้มค่าความประหยัดวีแลนด์เรามีสินค้าราคาพิเศษทุกอย่างทุกรายการราคาเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาท
ดูไลฟ์สดเสร็จบางทีเขาก็จะสั่งของทาง Delivery ทางออนไลน์นะ ก็
ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เราผู้ให้บริการก็บริการอย่างเต็มที่นะครับนี่คือตามติดชีวิตเราในช่วงนี้นี่อยู่ตรง
สินค้าราคาถูกนึกถึงวีแลนด์ วีแลนด์ศูนย์รวมสินค้าราคาประหยัดวีแลนด์ไม่ต้องไปไกลเราอยู่ใกล้รับใช้คุณที่วีแลนด์ห้างทวีกิจ
แผนก วีแลนล็อกนาฬิกา เริ่มเริ่มโล่งไปเยอะแล้ว ลูกค้า ลูกค้าซื้อซื้อเยอะเนาะลูกค้าซื้อเยอะก็เริ่มเริ่มไปเยอะก็ช่วงนี้วันนี้อารมณ์ อารมณ์ก็โอเคแจ่มใสอยู่เมื่อเช้าก็ตื่นมาก็อ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านบทความตามที่วางแผนไว้นะครับเนาะ
สุดพิเศษ กระเป๋าเดินทางล้อลากของดีใหญ่แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีแรงต่อแรงกระแทกล้อหมุนได้สะดวก
วางแผนไว้ว่าจะอ่านบทความวันละหนึ่งบทความอ่านหนังสือวันละห้าสิบหน้า ก็ได้ ได้ได้ยังไม่ถึงตอนเย็นเลยได้แล้วได้แล้ว
อุปสรรคสีสันชีวิตสดใสขนาดกลางขนาดใหญ่
แล้วก็จะมีช่วง ผ่อนคลายอ่านนิยายบ้างตอนนี้
ยี่สิบขวดประหยัดสุดประหยัดมีจำหน่ายแล้วที่ห้างทวีกิจหรือสั่งซื้อออนไลน์ทาง Shopee ทวีกิจอ่อนไลน์และลาซาด้าทวีกิจช็อปออนไลน์อย่าลืม
อ่านเรื่องทาสปีศาจ เอ อทาสปีศาจทาสปีศาจที่เขากำลังฉายอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเรายังไม่ดูหรอกซีรีส์เราจะมาอ่านหนังสือก่อนจะเวลาเราดูจะเปรียบเทียบว่าหนังสือกับตัวซีรีส์
ราคาถูกแบบนี้มีไม่
เหมือนกันตรงไหนต่างกันตรงไหนจริงๆจริงส่วนใหญ่ผมจะชอบหนังสือมากกว่า
มาแล้วมหกรรมเครื่องเซรามิกราคาถูกลดราคาสุดพิเศษถ้วยจานชามเซรามิกคุณภาพดีราคาถูกถูกราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทเท่านั้นเองจำหน่ายแล้วที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และทวีกิจสาขาในเครือ
จริงๆนะหนังสือเนี่ยมันก็ตามตัวอักษรเลย ตามตัวอักษรอ่าแล้วก็ เออเออนะชอบอ่านหนังสือมากกว่า <laughs> มากกว่าชอบดูเออชอบดูจริงๆก็ดูก็คือดูได้ดูได้ดูได้ดูซีรีส์ดูได้ชอบไหมก็คือชอบแต่เอ่อทาสปีศาจนี่ก็ต้องอ่านหนังสือก่อน ส่วนซีรีส์เอาไว้ดูตามหลังนี่นะครับก็
ห้างทวีกิจร่วมกับแผนกวีแลนด์
วางแผนไว้ประมาณนี้ก็ชีวิตขึ้นเลขห้าแล้วก็ใช้
สินค้าของลดของใช้ในครัวมากมายมาลดราคากันแบบสุดๆประหยัดสุดถูกประหยัดสุดประหยัดไม่พลาดได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจกับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ใช้ชีวิตอยู่ประมาณนี้นะชีวิตขึ้นเลขห้าแล้วใช้ก็ อย่างนี้แหละ มีความสุขหน้าตาให้สดใสเข้าไว้เอ ออย่าซีเรียสอย่าเครียด พยายามมองมองทางเดินลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นของเล่นมากมายหลายรูปแบบชุดเครื่องเขียนเครื่องมือช่าง
ลูกค้าก็จะมองว่าเอ๊ะทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ก็อยู่จริงๆ
ชุดที่เซ็ตชุดเครื่องครัวอุปกรณ์ไอทีดอกไม้พลาสติกนานาชนิด
นะอยู่ตรงทางเดินตรงนี้แหละแล้วก็หลายๆท่านก็จะมองเห็นว่า ทำอะไรกัน
สินค้าพลาสติกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่และสินค้าแบรนด์เนมราคาถูกมากมายราคาเริ่มต้นเพียงแค่
<laughs> คิดว่าเราไลฟ์สดอยู่ไหมหรืออะไรยังไงจริงๆ ไม่หรอกตามติดชีวิตเรา
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ง่ายๆ สบายๆตั้งกล้องเสียบไมค์ใช้ได้เลย
รับประทานได้กับความคุ้มค่าความประหยัดที่วีแลนด์ห้างทวีกิจ
กับการตามติดชีวิตเราง่ายๆสบายๆอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวจะเจอกันใน
วีแลนด์เรามีสินค้าราคาถูกทุกอย่างที่รายการวีแลนด์ศูนย์รวมสินค้าราคาประหยัดที่ทวีกิจทุกสาขา
อีพี ต่อไปกับตามติดชีวิตเราวันนี้ก็บอกกันแค่นี้นะครับว่าวันนี้ชีวิตอยู่กับ ที่ทำงาน สตรอง สตรองกันต่อไปคือ งานส่วนใหญ่ของเราก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องสื่อโฆษณาซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเอาหน้าตัวเองออกจอหรือไม่ก็ใช้เสียงโฆษณาแบบนี้
รับส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ที่เปิดอยู่ตรงนี้คือใช้เสียงโฆษณา
ในเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด
ก็
เอ ต่อที่สองสะสมคะแนนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์คืนกำไรต่อที่สามสะสมคะแนนครบหนึ่งร้อยคะแนนแลกส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อสินค้าครบคะแนนเป็นเงินสดหรือรับส่วนลด on top วันจันทร์ถึงพฤหัสลดเพิ่มสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดเพิ่มสิบสองเปอร์เซ็นต์เฉพาะเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด
ตามติดชีวิตเราประมาณนี้จริงชอบ ชอบชอบออกจอ ชอบออกจอนะชอบออกจอแล้วก็บางทีไม่มีเรื่องอะไรอยากจะเล่าอยากจะพูดก็ มาตามติดชีวิตเราแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้แหละ สนุกดีสนุกดีกับชีวิตโอเค อ่ะวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวจะเจอกันใน อีพีต่อไปนะครับสวัสดีคร
เอเมื่อใช้คะแนนเท่ากับยอดัซื้อสมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
บ